พี่โผล่แล้ว
โอ้โหก็แม่งเกินว่ะช็อตเนี้ย ดันเด้ดันเด
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหนั้กพี่เจ็บหนักเจ็บหนัก
เจ็บหนักเลยเหรอ เวอร์นะ เวอร์นะ
ตัวเดียวพี่
โอ้โหกลัวแม่งโอ้
ตัวเดียว
โหยปาระเบิดแบบไม่ต้องเห็นตัวมันเกินไปเป้าวะ โอ้โหตายโอ้โหแม่งโคตรคม ผมไม่เห็นหนึ่งตัวน้องชาย อ่ะเฮ้ยจะไปไหนจ้านินจา อ่ะเฮ้ย
เอาเลย
เออไปอ่ะอ่ะ
พี่อ่ะ
อ้าว
วัด
ปั๊มยาปั๊มยาพี่ปั๊มยาเลยไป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 เลย
มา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 ไปด้วยกันไปได้ไกลครับน้องชาย
พี่เคยพี่เคยตาย
ไปด้วยกันไปได้ไกลไปด้วยกันไปได้ไกลกล้วยนิดนึงกล้วย
ตาย ตาย
กล้วยนิดนึงกล้วยนิดนึง
ตาย ตาย
เฮ้ย
โอเค ไปด้วยกันไปได้ไกลครับทุกคนอืมถ้าหากไปได้ไกลก็คือไปด้วยกัน ใครที่อยากดู stream สดให้มาดูที่เพจKluayMan ใน Facebook เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ก็กราบผมกราบสวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับผมปู่ย่าตายายป้าอาหนุ่มสาวที่น่ารักทุกคนท่านจากกาแล็กซี่อ่าวจโรเปนะทุกคนท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็พบกับKluayManอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็ในคลิปนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่กล้วยเนี่ยเล่นแล้วก็ยิงสนุกจะมันแค่ไหนก็เชิญติดตามรับชมได้เลยแล้วก็ไงก็ฝากคนหนึ่งไลค์ฝากคนหนึ่ง subscribe กันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ถ้าหากว่าใครชอบตรงไหนของคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะเชิญติดตามรับชมได้เลยครับผม
ผมไป
ผมอะไรนะผมวิมีคนด้วย
เดี๋ยวนะ
วิ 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 น้องชายฝั่งนี้เต็มเลยครับน้องชาย
Watch out!
ดูเลยดูเลยใครไม่มีของดูเลยดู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  ดันดัน เจ็บมากเจ็บมาก เอ้าเอ้า ดี ดีหมดหมดหมด จะไปเลยครับดิ อุ้ยอ้าวคือช้าอดนะครับ ปืนปลอมด้วยวะเนี่ย มันยิงไม่ตายอ่ะ อืมเฮ้ยไม่ใช่คนนี้น่าจะคนนะเนี่ย
Watch out!
เฮ้ยทางขวาก็น่าจะคน ไอ้กูต้องไปไหนเนี่ยเอาขวาก่อนแล้วกัน นอนเหรอ ไหนอ่ะ
Watch out! Watch out! Watch out!
พี่พี่พี่นอนอยู่ครับพี่
โอเคสวยครับโอเคโอเค
แต่
ใช่พี่ฝากชุบน้องน้องเกมมาดิพี่เล่นให้ เอาไปแล้ววะ เออ
อุ้ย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 
เอ๊ะ
ผมมี
ไปหาแล้วเป็นเดี๋ยวพี่ขับรถไปหาน้องชายทนหน่อยทนหน่อยตรงไหนตรง
ผมแบบ มันเจ็บมันโดนหัวอะ
ไปหาแล้วกู
มันซ้ำโพ
น้อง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 เกมเห็นไหมน้องเกม
โอ้
เห็นปะวะ
ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
ตัวตัวเดียวตัวเดียว
กำลัง
โอเค เดี๋ยวพี่ไปกันสองคนเลยซัดมันมันลูกซองเมื่อกี้พี่เห็นอยู่เฮ้ยมัน พี่ก็ว่าอยู่มันเป็นรถคนนี่หว่าเฮีย โอ้โห my god ได้ตัวนี้มันอยู่ไหนวะเนี่ยมันไปไหนแล้ววะตรงเนี้ยมันนอนเหรอไอ้ไปกูไม่เห็นตัวมันวะอยู่ตรงไหนไว้ตรงเนี้ย เมื่อกี้ยังยิงมันอยู่เลยไม่ใช่เหรอมันหายไปไหนวะ ไอ้ตอนตอนน้องตอนน้องเกมนี่กี่คนอุ้ยน่าจะตีเขาเดี๋ยวพี่ลงไปหาน้องเต่าแล้วกัน
ว่า สามตัว สามสามสาม
อืมอืมโอเคโอเคสวัสดีครับพี่ก้อยวันนี้ผมปวดฟันมากเลยครับให้กำลังใจผมหน่อยครับมันปวดฟันเพราะอะไรครับลองหาสาเหตุก่อนไหม ปวดเพราะว่าฟันผุหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเพราะอะไร ไปหาหมอพี่ว่าชัวร์สุด หาหมอหาหมอ
ตามผมมาแล้ว
ฮะ ไอ้เหี้ยตามน้องกูมาด้วย
มาตามผมมา มัน
เอาแล้วกู
ว่า ขออนุญาตไป
อุ้ย
โอ้น้องน้องน้องเต่าคำน้องเต่าคำมาหาพี่เต่าคำมาหาพี่เออ
ยางแตก
พี่พี่ขับมาฝั่งนี้ได้ปะ
อุ้ยตามผมแล้วพี่ หลังหินหลังหิน
ทำให้หนึ่งละ โอเคเดี๋ยวน้องชายคามาชายคามาเดี๋ยวเราเราชุบได้
ผมลงฝั่งนี้แล้ว
ได้ครับได้ครับมันอยู่มันอยู่ตรงถนนนะครับ
หินแล้ว
น้องเต่าน้องเต่าหนูคามานะคามาคามาได้ได้ไหม
หลังหินนะเอา โผล่แล้วพี่โผล่แล้ว
โอ้โหกล้วยมันเกินว่ะช็อตเนี้ย กล้วยมันเกินไปเปล่าวะ ยิงทะลุสโมกอะเมื่อกี้
เดินคุย
สุดยอดมากน้องเต่า
นั่งติดเลยพี่
อืม
โคตรสุดเลยอะ
น้องน้องเต่าขออนุญาตเลยครับเราจะที่มาละไอ้พวกนี้มันเหิมเกริมไง
เอา ผมเพิ่งเกิดเองพี่
มาลุย อืม
เสียงเสียง
อื
I got supplies.
เสียงคนลืมบอก
ม อ้าวอ้าวเว้ยว้ายว้าย
เฮ้ย
ไอ้นี่แม่งเออจริง
โอ้ยยายไม่เก็บเลยไปเก็บไม่ แต่ผมมียาอยู่
โอเคน้องเต่าหนูมีสักอีกอันไหม มีสักอีกสักอันไหม เออเต่ามันขับรถมาละ อันนี้เข้ามาเดี๋ยวไอ้นี่ เฮ้ยมันต่อมันมันสโมกได้ว่ะแปลว่ามันจอด นี่สโมกเดินซะด้วยไอ้นี่สโมกเดินหรอเดี๋ยวกูจะปาระเบิดใส่มึง
ผมไม่มีแล้ว
ว้าย ใช้ยากกันทีเดียว
เชี่ย
ดันเด้ดันเด
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหนั้กพี่เจ็บหนักเจ็บหนัก
เจ็บหนักเลยเหรอ เวอร์นะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เวอร์นะ
ตัวตัวตัวเดียวอ่ะพี่
โอ้โหกลัวแม่งโอ้โห
ตัวเดียวอ่ะ
เฮ้ยปาระเบิดแบบไม่ต้องเห็นตัวมันเกินไปเป้าวะ ตายน้องชายตายแล้วครับ
อืม
โอ้เกินไปป้าน้องชายหนูว่ามันเกินไปปะ
หมดแล้วใช่ปะ หมด
หวัดดีน้องกล้วยน้อยหอยสังกะละมังสังคังทาซีมาโอ้โหแต่ละอย่างนะ อืมแต่ว่าที่ติดใจก็คือคำแรกเนี่ยครับเป็นกล้วยน้อยอ่ะไม่น้อยนะครับพี่ คือสู้อ่ะ คือสู้จนเลือดหมดสิ้นไม่ยอมให้ใครลบหลู่อ่ะ อืมเคยได้ยินได้เปล่า
ดูยังไง
เฮ้ยมีคนมีคนทางขวา
อุ้ย
มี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 
มีคน
แต่น้ำมันพี่จะหมดแล้วน้องชาย
ก็คือบนพี่ข้างบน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 ได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จอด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  มันยิงอะไรวะ เฮ้ย แก สามพี่สามอุ้ยเอ้าพี่ไม่เอ๊ะอะไรวะพี่ยิงคนนึงว่ะเอ้าที่มีสองคนเหรอตรงนั้นอะ
อุ้ยพี่พี่ตรงนี้มีอะ
ข้างบนเหรอน้องชายเช่นแล้วน้ำมันจะหมดแล้วกู
นั่นนั่นมีคนมีคนวิ่งอยู่อ่ะมีคนวิ่งอยู่อ่ะ
เฮ้ย มีคนวิ่งอยู่ด้วย
ตรงนู้นก็มีตรงนู้นก็มี
เลือดสาดมากน้องชายตอนนั้นอะ โอ้โหตายโอ้โหแม่งโคตรคม
เหลือข้างบนแน่พี่
Marked a location.
อ่ะเดี๋ยวมีมีอีกเหรอ
มีมีมี
มันไป
นั่น
ฝั่งนี้แล้ว
นั่นนะพี่อ้อมขวาได้ปะ พี่อ้อมขวาได้ปะวะ
มันมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
เออ
Marked a location.
วิ่งแล้ว
ไหนไหนทางไหน
อันนั้นพี่ฝั่งนี้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า เห็นไหมเห็นไหมเห็นวิ่งอยู่อ่ะ
ตรงหินหินเหรออะไรตรงไหนตรงไหนอีกทีได้ไหม
Watch out!
โอเครับทราบ
ขบวนเข่าอ่ะพี่ สองตัวสองตัว
บนเขา บนของตัวด้วยเหรอไอ้เหี้ยกูไม่เห็นสักตัวตอนนี้อะวู้ แล้วกูล็อก
มันวิ่งลงแล้ว
แล้วกูอ๋อล็อกไปออกไปแล้วเหรอ โอเคตกใจหมด
แต่ไม่มีสโคป
โอเคพี่ขออนุญาตปั๊มน้ำรอแล้วกัน เออ
น่าวิ่งโล่งอยู่อะพี่
ฮะอีกแล้วเหรอน้องชายหินอะไรวะ
เจ็บเจ็บ
น้องน้องบอกว่ายิงวิ่งโล่งด้วยไอ้กล้วยต้อง
อยู่หลังต้นไม้
เขามีพลังพิเศษเหลือนะครับพี่
ไปละ ไอ้กล้วยต้องไปได้งั้นไอ้ที่ใช้วิ่ง
อยู่หลังต้นไม้
มีพลังพิเศษพลัง
โล่งอ่ะ
Watch out!
พิเศษ
I got supplies.
ไม่โดนเออมันต้องใช้เดี๋ยวหลังเหลือ
อุ้ยหัวแตก
ไอ้ตัวเดิมพี่
เหลือเหลือหลังต้นไม้หลังต้นไม้ครับ
หลังหลังต้นไม้หลัง
อ่
Watch out!
ต้นไม้
าโอเคน้องชายอ้อมขวาเลยพี่เดี๋ยวพี่อ้อมซ้ายไป
สีเหลืองอ่ะ
ไป ไป ไม่เห็นใครสักคนเลยมีจริงปะเนี่ย จริงนะ ไหนอ่ะ หรือว่าห้องน้ำเหรอหรือไม่ใช่
อุ้ยต้นหัว
เวอร์ เกมพี่ซ้ำน้องชาย
แบบ ได้แค่ห้าเมตรอะ
อืม โอ้โหที่แค่ห้าเมตรพอ เกินไปอุ้ยชายตรงนั้นมีสโมกแปลว่ามีเพื่อนอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลย เคพี่เห็นหนึ่งตัวน้องชาย อ่ะเฮ้ยจะไปไหนจ้านินจา คุณนินจาจะไปไหนครับหืมว้าย
เหลือตัวเดียว
ว้าย ไอ้นี่ นี่ใครไม่รู้น้องชายคนละตี้กัน อุ้ยโอ้โหโดนไฟเหรออ๋อไม่ใช่นี่หว่า โอเคไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวพี่ชี เอ้ย เอาไม่ได้โอเค
เพิ่งนะพี่เกิด
อ่ะหือ แม่เกือบตาย เฮ้ยผมได้ยินเสียงรถมา แล้วผมเชื่อว่าคุณมากำลังมาหาผมพึบ
ไปเลย
พึบไปอ่ะอ่ะ
พี่อ่ะ
อ้าว
วัด
ปั๊มยาปั๊มยาพี่ปั๊มยาเลยไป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 เลย
มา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 ไปด้วยกันไปได้ไกลครับน้องชาย
พี่เคยพี่เคยตาย
ไปด้วยกันไปได้ไกลไปด้วยกันไปได้ไกลกล้วยนิดนึงกล้วย
ตาย ตาย
กล้วยนิดนึงกล้วยนิดนึง
ตาย ตาย
เฮ้ย
โอเค ไปด้วยกันไปได้ไกลครับทุกคนอืมถ้าหากไปได้ไกลก็คือไปด้วยกัน แม่สุดยอด เพจโอเควิไอ้เหี้ยกูมาถึงก็เจออีกแล้วเหรอนี่
ผมยิงไอ้ตัวตรงฟางตอนแรก
เอ้า ไอ้เหี้ยยิงไปแล้วแม่งหลบโอ้โหมึงก็รู้ใจกูเกิน มาน้องชาย ฮึบ
พี่พี่ขี่รถมาแล้วขี่รถมาแล้ว
ฮะตรงไหนอะ
อ่าข้างหน้าพี่
เฮ้วิ่งระเบิดใครวะโอ้โหโคตรแม่นโคตรเทพโคตรโก้น้องชายโคตรเท่แม่งขับรถมาปุ๊บตุ้ม
ไป หมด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 
หมดเลย <laughs> ไอ้เหี้ย
ขอโทษทีครับพอดีนี่ผมแม่นเกินไปโทษทีโทษทีคนตายด้วยนะครับ
โอ้โห โคตรเท่น้องชายเออแม่งขับรถมาตุ้มเหมือนขับรถมาหาระเบิดเมื่อกี้ สามคนเลยเมื่อกี้มึง น้องเกมเก่งที่สุดเลยค่ะ ฮึม ฮึม
ไม่ต้องชมครับผมรู้ตัว
ฮึม โอ้โหคนนี้ก็หนักเลยนะเนี่ยไม่ต้องชมผมรู้ตัวเขาว่า
เฮ้ยพี่พี่ข้างหน้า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 เห็นแล้วเห็นแล้วข้างหน้าหน้าข้างหน้าน่ะเห็นไหมแป้งนอนอยู่
เคยแบบ ฮะฮะฮะ ไหนอะ นู่นนู่นน้องชายนู่น
Watch out! Watch out!
อ้าวไอ้นี่นอกวงด้วยนะเหมือนว่าในวงวะ เฮ้ย ร้องหูน้องชายร้องหูละเขาต้องปัญญาน้องชายเดินเลยเดินเลยเดี๋ยวพี่เดินมาให้ทางขวา ไม่กูไม่เห็นตัววะ
เล่นมันเป็นพี่เล่นมันเป็นตัวเนี้ย
ใช่หรอ อุ้ยขาดเม็ดเดียวน้องชาย อ้าวไม่เห็นโดนวะ
อุ้ยน่านอนอยู่พี่ดำดำอะดำดำอะดำดำอะ
ไหนอ่ะ ดำดำอ่ะอ๋อ
นั่นน่ะพี่ดำดำอะนอนอยู่อะ โอ้โหไปเต้
ดำดำดาดีดูดำดำดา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 ดำดำดำ เย้ วู้ one two three โหแวนกูต้องเป่าฝุ่นปะเนี่ย ฮับ ฮับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดไลค์ให้กันเยอะๆๆๆแล้วก็ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนนะครับ บาย บายนะครับผม